ปมรักร้าวสุนารีราชสีมาหลังเลิกสามีฝรั่งวาวเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารีราชสีมา ที่นอกจากเจ้าตัวจะสูญเสียพี่สาวที่จากไปยังไม่มีวันหวนกลับแล้ว เจ้าตัวยังได้เลิกรากับสามีฝรั่งวาวเตอร์ ที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดข่าวบันเทิงช่อง แปด ได้มีการพูดคุยข้อมูลเชิงลึก กรณีสุนารีว่าเกิดอะไรขึ้นกรณีสามีทำไมโพสต์แบบนี้ ได้ข้อมูลจากคนสนิทสุนารีว่า ก็ตามที่สุนารีโพสต์ แต่เลิกหรือไม่เลิกสามีต้องให้สุนารีมาพูดเองเร็วๆนี้จะออกมาพูด แต่ก็มีการระหองระแหงกันจริง แต่มีประโยคหนึ่งที่คนใกล้ตัวบอกว่า ตอนนี้ไฟมันยังแรงอยู่เลย ไฟแรงมาก ทะเลาะกันหลายครั้ง ถามว่าตอนนี้วอลเตอร์อยู่ที่ไหน ก็ยังอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ เปิดปมรักร้าวสุนารีวอลเตอร์ เอาเป็นว่าเราให้สุนารีออกมาพูดเองอีกทีค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ